ส่วนตัวผมไม่ได้มีคำนิยามให้กับวงอะไรมากครับชอบก็ทำไปครับส่วนใหญ่ก็รู้จักกันจากเรื่องดนตรีนี่นะครับชอบเพลงที่คล้ายๆกันบ้างเหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างพอมารวมๆกันแล้วมันก็เป็นขวัญใจของทุกคนอะไรประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราคณะขวัญใจครับ
ชื่อคณะขวัญใจเนี่ยมีที่มายังไงคะพี่
มีที่มาคือเราตั้งใจที่ตั้งชื่อนี้ครับถ้าจะให้เล่ามันก็คงจะนานกว่านี้นะครับก็คือตั้งให้มันเป็นสิริมงคลนะเป็นขวัญใจของทุกคนอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วแต่ละเพลงอะค่ะอย่างเงี้ยใครเป็นคนแต่งหรือว่าเรียบเรียงคะ
หลักๆผมก็เป็นคนแต่งนะครับแล้วก็เรียบเรียงรายละเอียดตอนเป็น master นี่คือช่วยๆกัน
แล้วเริ่มจากการแต่งเนื้อก่อนหรือว่าแต่งดนตรีก่อนคะพี่
ส่วนใหญ่จะมาพร้อมๆกันนะครับทั้งทำนองแล้วก็เนื้อร้องครับ
แล้วอย่างเพลงย้ายป่าเนี่ยค่ะได้แบบที่มาหรือว่าแรงบันดาลใจยังไงคะพี่
ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ผมได้ไปชมงานศิลปะที่ไหนนะโมค่ามั้งไปกับวัยวิทย์แล้วก็ไปเห็นรูปภาพหนึ่งซึ่งมันชื่อภาพมันชื่อว่าอะไรนะย้ายป่าหรือย้ายกิเลสอะไรประมาณนี้ฮะก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปภาพภาพนั้นเราก็เริ่มขมวดขมวดแล้วก็มาเขียนเป็นเพลงย้ายป่า
ไปให้ไกลกว่าดาวอังคาร ไปปลูกบ้านให้สวยงาม เพื่อใครจากคนใจสาม ใจดวงนี้
เพลงย้ายป่าเห็นว่าได้ฟีตกับพี่หงาคาราวานทำไมถึงแบบเป็นต้องพี่หงาคาราวาน
ก็ทางค่ายนะครับพอดีว่าเขารู้จักกับน้าหงาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นว่าน้าหงานี่เป็นบุคลากรในวงการเพลงเพื่อชีวิตที่ทำมานานแล้วก็เลยประจวบเหมาะโอกาสก็เลยเชิญมาร่วม featuring กัน
และอย่างวงคณะขวัญใจเนี่ยค่ะแนวเพลงมีชื่อเรียกแบบเฉพาะไหมคะว่าเรียกว่า
ส่วนตัวผมไม่ได้มีคำนิยามให้กับวงอะไรมากครับก็ทำไปตามที่
ตามที่อยากทำ
อยากทำอยากฟังประมาณนี้ครับแต่เราแต่ละคนสี่คนก็จะชอบเพลงที่คล้ายๆกันบ้างเหมือนกันบ้างแล้วก็แตกต่างกันบ้างพอมารวมๆกันแล้วมันก็คือหลายๆอย่างมันก็แชร์กันครับก็คงจะเป็น
แนวขวัญใจ
คณะขวัญใจในรูปแบบแบบนี้
แล้วจุดเริ่มต้นแบบที่พี่มารวมวงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเริ่มมานานหรือยังคะ
จริงๆก็รู้จักกันมานานแล้วครับอย่างผมกับพิงก็รู้จักกันมาตั้งแต่
มัธยม
มัธยมแล้วอะไรเงี้ยส่วนเบ็ดกับตอนก็มาเป็นช่วงมหาลัยแล้วก็เล่นดนตรีด้วยกันก็ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันจากเรื่องดนตรีนี่นะครับชอบดนตรีเหมือนกัน
พี่มีอะไรอยากฝากถึงแบบน้องๆรุ่นใหม่ที่แบบเริ่มทำเพลงไหมคะ
จริงๆมันไม่ได้มีสูตรตายตัวที่แท้จริงนะครับสำหรับเรื่องเพลงผมว่าเพลงมันก็เป็นเหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับอันดับแรกก็ชอบก็ทำไปครับมันจะมี หลายขั้นตอนมีเขาเรียกว่ามีรายละเอียดหลายอย่างในการที่เพลงนั้นจะดังหรือไม่ดังอะไรคือมันที่ผมบอกไว้ว่ามันไม่มีที่สูตรที่ตายตัวแต่ว่า มันก็มันมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองศึกษาดูครับแล้วก็ลองฟังเยอะๆวิเคราะห์เยอะๆแล้วก็ฝึกฝนเยอะๆครับตั้งใจครับชอบอะไรก็ตั้งใจทำดู
ค่ะสุดท้ายอยากให้พี่ๆคณะขวัญใจฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะปล่อยเพลงไปเป็นเพลงสุดท้ายในอัลบั้มแรกครับ ชื่อว่าเพลงพักผ่อนเพื่อกลับมาต่อสู้ครับ ฟังได้ในช่องทาง YouTube สตรีมมิ่งก็เป็นคณะขวัญใจครับ YouTube ก็เป็น Good Record แล้วก็ช่องของพวกเราเองก็คือคณะขวัญใจ แล้วก็ตามสตรีมมิ่งต่างๆครับก็
Instagram ติดตามวงได้แล้วก็
ใช่ Facebook Page
TikTok ก็มีครับ Facebook ก็มีครับ
คณะขวัญใจ search ไปเดี๋ยวก็เจอครับ ฝากด้วยครับผม ขอบคุณครับ
หัวใจดังดอกทานตะวันเบิกบานงดงามตา แงนหน้าขึ้นบนนภาท้าทาย ยืนบนพื้นดินมันคงอ่อนโยนร้อยเรียงรายแม้จะตาย ฉันไม่หวั่นฉันไม่หวั่นฉันไม่หวั่นฉันไม่กลัว